เครื่องสำอางเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน คนดูนะคะ ว่าเป็นสียังไง นี่ค่ะทุกคน เอ๊ะ ขายของมือสอง ตัวก็ดำยังมาขายครีมอีก
เฮ้ยเล่นแรงไปปะเนี่ย
ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ขายแล้วดีกว่า
อ้าวพลอย
อะไรวะ
แกวันนี้ที่วินนี่ล้มอ่ะตลกเนาะ
แกไปขำเขาทำไม เดี๋ยวเขาก็โกรธเราหรอก
ตลกอ่ะ
เออแล้วนี่พวกแกจะกลับบ้านเลยป่ะเราว่าจะไปหาของอร่อยๆกินอ่ะ
อ้าว
ไปไหมพลอย
ไม่อ่ะ เรามีธุระพวกแกไปกันเลย
อ้าวจริงเหรอ
อืม
นี่ก็ไม่
เอาวันหลังแล้วกัน
วันลงวันหลังอะไรเราไม่ครบสามรหัสเลย
โอ้วันหลังหน้า เราวันนี้เราไม่ว่างอ่ะ
ก็ต้องมีหัวหน้าแก๊งกับลูกแก๊งอีกสองคน
บีหนึ่งบีหนึ่ง
โอเคบีสองบี
เออ
ไอ้นี่บีอะไรอ่ะ
สาม
บีสาม
บีสามอ๋อเย็นอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวเรากับพึกไปก่อนนะ
โอเคได้ได้ได้
โอเคบ๊ายบายไปพึก
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้าวพลอย
พี่เฟิร์นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาถืออะไรมาเยอะแยะน่ะ
อ๋อ วันนี้จะว่าจะไปไลฟ์สดที่ Facebook ค่ะ มีของขายเยอะมากเลยนะคะพี่เฟิร์น
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไหนดูหน่อยแล้วไม่ขายตรงนี้เหรอขายแต่ในไลฟ์เหรอ
ใช่ค่ะ พี่เฟิร์นอย่าลืมไปดูด้วยนะคะ
ได้ได้
ไป F ด้วยนะ
ได้เดี๋ยวไป
ราคาน่ารักมากค่ะพี่เฟิร์น
แฟนเพจอะไรอ่ะขอดูหน่อย
พิมพ์ว่าพลอยเข้าไปข้างในอะ
พลอยนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ เป็นรูป
นี่เลยนะ
รูปตัวรูปหน้าพลอยเลยตัวการ์ตูน
กี่โมงไลฟ์กี่โมงอ่ะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์แล้ว
เอาเหรอโอเค
ใช่ค่ะพี่เฟิร์นอย่าลืมไปดูด้วยนะคะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ไป F เดี๋ยวพี่ไป F จ้าขายดีๆนะ
ค่ะ
เออดีเนาะเด็กสมัยนี้เนี่ยไลฟ์ช่วยพ่อแม่ขายของหาเงินเรียนหาเงินกินขนมดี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 ไปเตรียม F ก่อนดีกว่า
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
โอ้ย ของครบไหมเนี่ย หน้าผม เริ่มเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอคนดูเข้ามาก่อนนะ เฮ้ย สี่ร้อยแล้วค่ะ เริ่มขายเลยแล้วกันนะ เอาอะไรก่อนดี วันนี้นะคะพลอยก็มีเครื่องสำอางเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยนี่
หืม
ดูดิพลอยกำลังไลฟ์สด
อืม
ลิปก็มี
เฮ้ย
แป้งก็มีผู้หญิงน่าจะชอบนะคะคือ
ขายอะไรอ่ะ อืม เราไปเม้นป่วนพลอยกันดีกว่า
ชุดแป้งนะคะทุกคนมีเยอะแยะมากมายเลยทุกคนคะอันนี้นะคะ
เออ ไม่น่าล่ะโอ้โหชวนไปกิน
คือคอนซีล
ไม่ไปกับ
อืม
เลอร์เดี๋ยวพลอยจะ swatch ให้ทุกคนดูนะคะ
เรา
ขายของ อะไร เนี่ย ว่า ของ ตลาดนัด
โอ้โห
เกต แย่แย่
แม่ค้า หน้าคุ้นๆครับ ไม่ค่อยสวยเลย <laughs> มันคงไม่โกรธเรานะ
อืม
มันจะโกรธเราไหมไม่น่าโกรธหรอกมั้ง
ดำขนาดนี้
เฮ้ย
ยัง จะ กล้า ขายครีม
โห
อืม
เฮ้ยเล่นแรงไปปะเนี่ย เดี๋ยวพลอยมันน้อยใจหรอก เฮ้ยจัด ดูดิ หน้าเสียเลยว่ะ
เออสนุกดีว่ะ
เออเริ่มสนุกแล้วอะ
คนดูนะคะ ว่าเป็นสียังไง นี่ค่ะทุกคน เอ๊ะ ขายของมือสอง ตัวก็ดำยังมาขายครีมอีก เอ้า เออ ทุกคนคะ งั้นเดี๋ยววันนี้ของงดแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ทำไม ไลฟ์แบบ โอ๊ย ใครอ่ะ ทำไมเขาต้องมาคอมเมนต์อย่างนี้ด้วยเนี่ย มันไม่อยากขายแล้วอ่ะ
พลอยไลฟ์แล้วโห ต้องเกาะติดหน่อยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ เครื่องสำอางเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยตัวนี้เหรอ เฮ้ยตัวนี้ก็ด
ลิปก็มีแป้งก็มี
ี ตัวนี้ของดี
นี่ค่ะทุกคนผู้หญิงน่าจะชอบนะคะคือ
หู ขายถูกกว่าที่เคาน์เตอร์ตั้งเยอะแน่
ชุดแป้งนะคะทุกคนมีเยอะแยะมากมายเลย
โห โอเค
อันนี้คือคอนซีลเลอร์
F F ต่อ F ต่อ โห ไม่น่าเชื่อเลย พลอยนี่มันขายของเก่งจริงเนี่ย ของแท้หรือเปล่า ตัวก็ดำยังจะขายครีม ขายของมือสองหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมมันมาป่วนอย่างนี้เหรอเนี่ย คนเขาจะขายของเนี่ย คนจะขายของก็มาอิจฉาเขาหรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์เลยละกัน น้องพลอยตัวจริงไม่ดำนะคะ พวกนี้ เอ้า หยุดไลฟ์แล้ว อะไรเนี่ย โอ้ย เตรียมเงินไว้เอฟตั้งเยอะ สงสัยเดี๋ยวคงไลฟ์ใหม่ โอ้ย อุตส่าห์จะฉี่จะฉี่เนี่ย ต้องมานั่งดูไลฟ์หน้าห้องน้ำ โอ้ย
มันผิดมากเลยเหรอที่เราไลฟ์สดขายของเนี่ย มันไม่เห็นจะน่าอายตรงไหนเลย นี่เครื่องสำอางที่เราขาย มันไม่ใช่มือสองอย่างที่เขาคิดกัน ทำไมเขาต้องมาว่าเราขนาดนี้ด้วยอะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ขายแล้วดีกว่า
อ้าวพลอย
คะ
ทำอะไรเนี่ย
เพราะว่าพอจะทิ้งของพวกนี้ค่ะ พอจะไม่ไลฟ์สดขายของแล้วพี่เฟิร์น
ทิ้งทำไมอ่ะของดีๆทั้งนั้นเลยหื
มันไม่อยากขายแล้วอะค่ะพี่เฟิร์น
ทำไมถึงไม่ขาย
ขายไม่ออกแล้วแหละค่ะพี่
หื ทำไมเนี่ยขอดูหน่อยสิ ก็ของดีของใหม่ทั้งนั้นน่ะทำไมใครเขาว่าอะไรหรอ
ในไลฟ์สดเขาบอกว่าหนูขายของมือสองค่ะ
ของมือสองที่ไหนนี่ก็ของใหม่แกะกล่องทั้งนั้นเลย อย่าไปสนใจเลย พวกเนี้ย มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละพวกนักเลงคีย์บอร์ดอะ
ค่ะพี่เฟิร์น
ในเมื่อของของเราดีอะเราจะไปซีเรียสทำไมเนี่ยเราก็ถ่ายรูปให้ชัดๆให้ดูว่าเนี่ยของเราอะของใหม่แกะกล่องพวกนั้นมันก็ป่วนเมืองแหละพลอยเอาไปเถอะไป มาเดี๋ยวพี่ไปช่วยซื้อเหมือนเดิมวันนั้นใช้ยังใช้ดีอยู่เลยเนี่ยเออมีไหมเฮ้ยร้านนี้ตัวนี้เดี๋ยวไปซื้อจองตัวนี้ไว้ก่อนนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไปเถอะไม่ต้องมาทิ้งแล้วดีนะเนี่ยมาทิ้งหน้าบ้านพี่ไม่งั้นพี่ได้ใช้ฟรีเลยนะเนี่ย
ค่ะ
อืมไปไปสู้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 
ขอบคุณค่ะพี่เฟิร์น ขายของต่อดีกว่า
เอ็งดูนี่สิพึก
อืม เฮ้ย <laughs> ตลกอ่ะสงสาร
นี่แก
อ้าว
ได้ดูพลอยมันไลฟ์ขายของปะเนี่ยพลอยอ่ะมันไลฟ์ขายของเก่งนะนี่พี่ยังอุดหนุนไปสองสามชิ้นเลย ไม่รู้มีใครพวกไหนมันไปเม้นเนี่ยบอกว่าอะไรตัวดำนี่จะขายครีมอีกเขาออกจะสวยตัวจริงเนี่ยว่าไหม ปากหมาเนี่ย นี่นี่นี่เนี่ยแล้วก็มาบอกว่าขายของปลอมเนี่ยพลอยมันหยุดไลฟ์ไปเลยเนี่ย อะไรแกเห็นไหมแกได้ดูไหมได้ดูพลอยมันไลฟ์ขายไหม
ดูสิ
ได้ดูสิครับ
อ้าวเหรอเออแล้วเห็นที่มันคอมเมนต์ด่าพลอยกันไหม
โอ้ ไม่ใช่แค่เห็นหรอกพี่โอ้ผมสองคนนี่แหละที่แกล้งมัน
เดี๋ยว อันเนี้ยคอมเมนต์พวกเนี้ยแกเป็นคนไปเม้นเขาเหรอ
เม้นเนี่ยของจัดเม้นเนี่ยของผม
อืม ก็แกล้งขำๆอ่ะพี่เฟิร์น
ขำๆอืม
แค่แซวเล่นเองเนาะ
แซวเล่นอะไรมันหยุดไลฟ์แล้วเนี่ย
โอ้โห
ขายไปได้กี่ชิ้นกันมันไม่ได้ขำกับพวกแกนะ
โอ้
พลอยมันอาจจะไม่อะไรก็ได้เนาะ
ใช่ก็
เราก็แค่แซวเล่น
เพื่อนกันอ่ะ
ไม่อะไรอะไรแกดูดูหน้ามัน จ่อยขนาดนี้ ฮะ
ก็น่าเสียพี่แกล้งนิดเดียวเอง
เขาลงทุนเครื่องสำอางตั้งเยอะเอามาขายเนี่ยแกมาพูดกันอย่างเงี้ยปากหมาเอาไหมจัดแกขายของเงี้ยแล้วเขามาบอกอ้วนจะตายจะขายสิสมมติแกขายของกินอย่างเงี้ยกินสิจะได้อ้วนเหมือนแกเขาจะเอาไหม เนี่ยและแกมาใช้ Facebook กันปลอมๆเนี่ยโอ้
ปลอมอะไรพี่แค่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนชื่อ ถ่ายอวตารลงแค่นั้นเอง
ก็นั่นแหละแกไปขอโทษพลอยเลยเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วคนถ้าเขาไม่รู้เขาจะว่ายังไง ไปว่าเครื่องสำอางเขาปลอมบ้างไปว่าเขาขายของมือสองของเก่าบ้างอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้พลอยเป็นไงบ้างครับพี่
เป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยมันปิดไลฟ์แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกมั้งพี่คิดมาก ไอ้พลอยมัน แข็งแกร่ง
กลับบ้านทำอะไรดีเนี่ย ไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์แล้ว
พลอย พลอย
ว่าอะไรพวกแก
คือ พวกเรามีเรื่องอยากจะขอโทษอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือวันนั้นที่แกไลฟ์ขายของ
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าไปหลบรถก่อนไหม
รถมา
เออ เออจะได้ยืนคุยกันด้วยอ่ะ
พลอยแกจำวันที่แกไลฟ์สดขายของแล้วมีคนด่าแกได้ไหม
ว่าอะไรอ่ะ จำได้นั่นแหละทำให้เราไม่อยากขายของแล้ว
คือ
คือวันนั้น
อะไร
คือพวกเราสองคนอ่ะ
เราสองคนอะไร
พวกเราสองคนเป็นคนคอมเมนต์แย่ๆเองแหละ
อ่ะทำไมพวกแกทำแบบนั้นน่ะ
คือ
คือ
ตอนนั้นพวกเราก็มองว่ามันสนุกอยู่แหละ
นั่นน่ะสิ
พวกแกสนุกแต่เราไม่สนุกด้วยนะ
แต่ตอนเนี้ย
เฮ้ย
พวกเรารู้สึกผิดแล้วพวกเราก็เลยมาขอโทษแกพลอย
นั่นน่ะสิ เออ
ยกโทษให้พวกเรานะ
ยกโทษให้นะ
เดี๋ยวพวกเราสองคนอ่ะจะยอมเป็นเบ๊แกเลยแกจะสั่งอะไรให้พวกเราทำอะไรพวกเราก็จะทำให้หมดเลย
นั่นน่ะสิ อืม
จริงนะ
อ่ะหนึ่งสัปดาห์ไปเลยฮะ
ไม่เอาอ่ะเอาเดือนหนึ่ง
โอเค โห
โอ้โห เดือนหนึ่ง
จะยอมไม่ยอม
อะไรของเองวะ มันนานไปวะเนี่ย
จะยอมไม่ยอมพูด
เราแค่เม้นเฉยๆเองนะเว้ย
เราคือหัวหน้าแก๊งนะจะยอมไม่ยอม
เออเออก็ได้
โอเค
ก็ได้ก็ได้
เราหายโกรธแล้ว
เชิญเลยครับคุณพี่
ครับจ้าจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะวันนี้พลอยเอาเครื่องสำอางมาขายเต็มเลยค่ะทุกคนแต่ก่อนอื่นที่จะขายนะคะพลอยมีแดนเซอร์สองคนค่ะทุกคนเดี๋ยวเรียกเขามาเลยค่ะแดนเซอร์ มาเลยจ้ะ นี่นะคะเพื่อนๆของพลอยเองก็จะมาขายของเป็นเพื่อนพลอยค่ะอ่ะขายของเลยจ้าเด็กๆ
จ้าจ้าอืมของชิ้นนี้คืออะไรครับพลอย นั่นน่ะสิครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบว่า ปาดแก้มนะคะทุกคนเดี๋ยวพลอยจะสวอชให้ดูนะคะสีเป็นอย่างนี
สี มองเห็นไหมครับ ม้องเห็นไหม
นี่ค่ะทุกคนเป็นอย่างนี้
ถ้าไม่เห็นต้องเค้นนะบนหน้าพี่แก
นี่ค่ะทุกคนเป็นสีชมพูนะคะ ครีมตัวนี้นะคะทุกคนทุกคนเคยใช้ค่ะนี่เพื่อนพลอยก็ใช้
ไหนเนื้อ
ผู้หญิงใช้ได
เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นี่นี่
้ผู้ชายใช้ดีค่ะทุกคน
นี่ถูไปเลย
หอมไหมหอมไหมหอมไหม
โอ้โห เนื้อดีมาก กลิ่นใช้ได้เลยนะครับ
หอมไหม เต้นด้วยสิเต้นด้วยเต้นด้วยเออทาด้วยเต้นไปด้วย นี่ลิปจิ๋วนะคะเขาเรียกว่าลิปจิ๋วค่ะทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะมาตำกันด้วย
นี่ครับที่ขาดไม่ได้เลยนะ
นี่นะ
แค
ครับ
เฮ้ยมองเห็นไหม
ปเลยค่ะแคปเลยแคปเลยหนึ่งสอง
โอ้โห พลอย ครั้งนี้ไลฟ์มีลูกคู่ เขาเรียกอะไร โหรักยมมาเต้น ดูดูจัดพุงกระเพื่อมเลยนะจ๊ะ ดู เฮ้ย ดูสิ เออ ของน่าซื้อ เออ หน้าตาพลอยมันค่อยสดใสหน่อย พวกนี้นี่ปากหมา เป็นไง น้องๆ อย่าลืมนะคะ บางทีเนี่ยเราคิดว่าการคอมเมนต์ด่าใครเนี่ยแล้วเป็นการขำๆนะ บางคนเขาไม่ได้ขำกับเรานะคะ พี่เฟิร์นคิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราคิดไม่ดีอยากด่าใครเนี่ยคิดถึงใจเขาใจเราจะได้ไม่ต้องทำเนี่ยพลอยเขาก็มีกำลังใจขายของขึ้น จะได้หาเงินช่วยพ่อแม่ประหยัดไปอีกทางนึงนะคะ นี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ F ก่อน F ก่อน เอาดีๆตัวนี้แล้วกัน